นี่ฉันจะสั่งอะไรเท่าไหร่ มันก็เรื่องของฉันปะ เธอคงไม่มีปัญญาเลี้ยงสินะ งั้นฉันจ่ายเองก็ได้
ฉันเห็นพวกแบบนี้ทุกราย พอจะจ่ายก็รูดการ์ดรูดการ์ด พอสิ้นเดือนก็เอาเงินบริษัทมาปิดบัญชี
เงินบริษัทมันก็เหมือนเงินฉันปะ ฉันถามจริงๆเหอะนะ การที่เธอมาตีสนิทเข้ามาในบริษัทฉัน เพราะหวังจะได้ฉันเป็นแฟน แล้วก็จะฮุบบริษัทฉันใช่ปะ
อย่างเธอต่อให้รวยล้นฟ้าก็ไม่มีใครอยากมาเป็นแฟนด้วยหรอก แล้วอีกอย่างหน้าตาเหมือนแมวติดเชื้อราแบบเธอ ฉันไม่เอามาเป็นแฟนด้วยนะ
สวัสดีค่ะแม่ หนูกลับมาแล้วค่ะ
อ้าวหยด หยดแม่คิดถึงลูกจังเลย ดูลูกแม่สิ ผอมลงไปตั้งเยอะเลยนะลูก
ต้องผอมอยู่แล้วค่ะแม่ อาหารที่นู่นน่ะไม่ค่อยถูกปากหนูเลย
งั้นกลับมานี่แม่ทำของโปรดให้กินทุกวันเลยดีไหม
โอ๊ยไม่ต้องทุกวันหรอกค่ะแม่ เพราะหนูจะอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนอีกแล้ว ถ้าเกิดแม่ทำอาหารให้หนูกินบ่อยๆทุกวันอย่างเงี้ยนะ วันหนึ่งหนูอ้วนขึ้นมา แม่หาลูกเขยไม่ได้นะ
ทั้งสวยทั้งเก่งอย่างลูกสาวแม่จึงมีแต่หนุ่มๆเข้ามาแย่งกันแล้วไม่ว่าแต่ไม่ต้องไปสนใจหรอกแม่เตรียมคนดีๆรอไว้ให้ลูกแล้ว
โอ๊ยไม่เอาหรอกค่ะแม่ ผู้ชายอะนะ ถ้าไม่มีอะไรดีจริง หนูไม่เอาหรอก ตอนนี้หนูอยากโฟกัสเรื่องงานมากกว่า ที่เมืองนอกอะนะเขาทันสมัยกว่าบ้านเราเยอะ หนูว่าร้อนวิชาอยากทำงานจะแย่แล้วค่ะ พวกลุงลุงป้าป้าแก่ๆทั้งหลายอะเตรียม retire ได้เลย เดี๋ยวหนูจะยึดอำนาจให้ดู
ทำแบบนั้นได้ยังไงกันลูกตั้งแต่พ่อหยดเสียไปไม่ได้คนพวกนั้นเราก็จะลำบากตอนนี้กิจการเรามั่นคงแล้วเราจะลืมบุญคุณเขาได้ยังไงล่ะ อีกอย่างพวกนี้ก็เป็นญาติเราเองด้วย
ก็เพราะมัวแต่เกรงใจพวกญาติๆกันนี่แหละ บริษัทเราเลยไม่โตไปถึงไหนสักที
เอานะ กลับมาเหนื่อยๆอย่าเพิ่งพูดเรื่องงานเลยแม่เตรียมอาหารที่หนูชอบไว้เยอะแยะหิวหรือยังล่ะ
หิวตอนที่แม่บอกว่ามีแต่ของชอบหนูนี่แหละค่ะ งั้นขอไปกินเลยได้ไหมคะ
จ้าลูก
ดูสิ โหสวยมาก ซุ่มซ่าม นี่ไม่คิดจะขอโทษฉันเลยหรือไง
ผมหล่อที่ชนคุณ ผมว่าคุณตั้งหากที่เดินมาชนผม มัวแต่เดินเล่นโทรศัพท์ไม่ยอมดูทาง
เอ้า นี่ กิจใช่ปะ
เออใช่ แล้วหยดกลับมาจากนอกตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็กลับมาตั้งหลายวันแล้วกะว่าจะมาดูห้องทำงานซะหน่อยอยากทำงานจะเต็มที่แล้วเนี่ย
แหม มีบริษัทเป็นของตัวเองเนี่ยมันดีจังเลยเนาะกลับมาปุ๊บก็ได้เป็นผู้บริหารปั๊บไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรเลย
นี่อย่ามาประชดประชันฉันแบบนี้นะอย่างน้อยฉันก็จบโทจากนอกว่าแต่เธอเถอะจบป.ตรีที่นี่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งสุดท้ายก็ต้องมาเป็นลูกน้องเพื่อนเก่าอย่างฉันอยู่ดี
ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลย ค่อยๆเรียนรู้งานอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว ถ้าวันหนึ่งฉันได้ขึ้นระดับเป็นผู้บริหารขึ้นมา ฉันคงภูมิใจที่ได้ใช้ความสามารถของตัวเอง มากกว่าใช้สิทธิ์ลูกเจ้าของบริษัท
อีกกิจ
ส่วนเธอนิสัยยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ไปเรียนเมืองนอกมาตั้งหลายปี ยังชอบดูถูกคนอีก
ปากดีไปเถอะเพราะถ้าเธอพลาดเมื่อไหร่ฉันไม่เอาเธอไว้แน่เธอก็แค่พนักงานกระจอกกระจอกคนหนึ่ง
ขนาดยังไม่ได้เริ่มงานเต็มตัว นิสัยยังเหมือนเดิมเลย
นี่สะกดคำว่ามารยาทเป็นไหมอย่าคิดว่าเป็นเพื่อนผู้บริหารอย่างฉันแล้วเธอจะ
หยด เธอเป็นผู้บริหารแบบไหนกัน จะเซ็นเอกสารอะไรก็ช่วยอ่านให้มันละเอียดก่อนไหม นี่อะไร เซ็นอนุมัติส่งเดชไปได้ เงินมันไม่ใช่น้อยๆนะ
ทำไมก็เลยค่ะฉันบอกว่าอ่านละเอียดแล้วฉันก็แค่เซ็นและอีกอย่างนะพนักงานระดับล่างๆอย่างเธอมีสิทธิ์อะไรมาออกคำสั่งกับฉัน
ก็ไอพนักงานระดับล่างอย่างฉันต้องมาคอยตามล้างตามเช็ดผลงานห่วยๆของผู้บริหารแบบเธอไง นี่ฉันช่วยไม่ให้บริษัทต้องเสียหายนะ เชิญอ่านเอกสารให้ดีก่อน แล้วค่อยมาขอบคุณก็ยังไม่สายนะ
อย่ามาทำเป็นอวดเก่งเรื่องรู้งานบริหารหน่อยเลยเก่งแค่ไหนก็ต้องเป็นลูกน้องฉันอยู่ดีนั่นแหละ ผู้ชายเลยวะดูยังกับหมาถ้าไม่เห็นว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะฉันจะไล่ออกไปเลย เฮ้ยจริงด้วยอ่ะนี่ฉันเซ็นอนุมัติไปได้ยังไงนะ ถ้าไอ้ตานั่นไม่มาเตือนอ่ะฉันซวยแน่ๆเลย ค่ะแม่ อะไรนะคะ แม่จะให้หนูไปกินข้าวกับลูกชายเพื่อนแม่เหรอ นี่มันสมัยไหนแล้วคะแม่ จะให้ไปกินข้าวกับผู้ชายไม่ดูหัวโบราณไปหน่อยเหรอ ก็ได้ค่ะแต่แค่ทานข้าวเฉยๆนะคะหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าลูกชายเพื่อนแม่คนนี้จะโปรไฟล์ดีอย่างที่คุยไว้หรือเปล่า ค่ะ ค่ะแม่สวัสดีค่ะ อ้าวทำไมวันนี้มาเจอกันที่นี่ได้ล่ะคะคุณกิต
ก็มาคอยใครบางคนนะ
นี่อย่าบอกนะว่านัดแฟนมากินข้าวที่นี่แต่พนักงานเงินเดือนแบบเธอทำไมเลือกร้านที่กินมื้อเดียวและต้องลำบากไปทั้งเดือนแบบนี้ล่ะ
ฉันก็หวังว่าคนที่แม่นัดให้ฉันมากินข้าวด้วยคงจะไม่ใช่เธอก็แล้วกัน
นี่อย่าบอกนะว่าคนที่แม่ฉันให้มากินข้าวด้วยก็คือเธอ ไม่อยากรู้เลยว่าแม่เธอเป็นเพื่อนกับแม่ฉันด้วย
เป็นยายนี่จริงๆด้วย
ที่จริงฉันก็ไม่ได้เห็นด้วยหรอกนะที่มันกินข้าวแบบเนี้ยมันดูโลโลอ่ะแต่ถ้าแม่ฉันไม่ขอร้องจ้างให้ฉันก็ไม่มาหรอก
นี่เธอคิดว่าฉันอยากจะมาหรือไงล่ะยิ่งรู้ว่าเป็นเธอนะฉันไม่มาให้โง่หรอก
ทำมาเป็นปากดีทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่งแบบฉันยังจะมีใครกล้าปฏิเสธด้วยเหรอ
รับอะไรดีคะ ดูเมนูก่อนได้นะคะ
เอาอาหารพรีเมียมทุกอย่างแบบในเมนู2ชุดค่ะ
สั่งเวอร์ไปปะมากันแค่สองคนน่ะสั่งยังกลับมาเป็นกองทัพผู้หญิงอะไรสุรุ่ยสุร่ายชะมัด น้องเพียบแบบนี้สองชุดนะ
สักครู่นะคะ
นี่ฉันจะสั่งอะไรเท่าไหร่มันก็เรื่องของฉันปะเธอคงไม่มีปัญญาเลี้ยงสินะงั้นฉันจ่ายเองก็ได้
ฉันเห็นผู้แบบนี้ทุกรายพอจะจ่ายก็รูดการ์ดรูดการ์ดพอสิ้นเดือนก็เอาเงินบริษัทมาปิดบัญชีฉันอยู่แผนกบัญชีทำไมฉันจะไม่รู้
เงินบริษัทมันก็เหมือนเงินฉันปะฉันถามจริงๆเหอะนะการที่เธอมาตีสนิทเข้ามาในบริษัทฉันเพราะหวังจะได้ฉันเป็นแฟนแล้วก็จะฮุบบริษัทฉันใช่ปะ
นี่อย่าดูถูกฉันให้มากนะคนหลงตัวเองอ่ะชอบดูถูกคนอย่างเธอต่อให้รวยล้นฟ้าก็ไม่มีใครอยากมาเป็นแฟนด้วยหรอก แล้วอีกอย่างหน้าตาเหมือนแมวติดเชื้อราแบบเธอฉันไม่เอามาเป็นแฟนด้วยนะ ถ้าจะให้คบกันคงต้องเป็นชาติหน้าแล้วล่ะ
นี่พูดอะไรนะ
เป็นไงบ้างลูก ไปกินข้าวกับหนุ่มมา ทำไมทำท่าทางหงุดหงิดแบบนี้ล่ะ
ทำไมแม่ไม่บอกหนูก่อนว่าคนที่จะให้ไปกินข้าวด้วยคืออิตากิจพนักงานบริษัทเรานี่ถ้าหนูรู้ตั้งแต่แรกนะหนูไม่ไปให้เสียเวลาหรอกแม่
ทำไมล่ะลูก กิจเขาก็ออกจะหน้าตาดี ทำงานเก่งจะตาย
นี่แม่รู้ไหมมันมาว่าหนูว่าหน้าเหมือนแมวติดเชื้อรากลางร้านอาหารอีกนะหนูก็เลยเอาน้ำสาดหน้าไปเลยสมน้ำหน้า
ตายจริง แล้วนี่กิจเขาไม่โกรธลูกแย่เลยเหรอ
แล้วทำไมแม่ต้องไปเข้าข้างไอ้ตานี่จังอะคะ ขนาดลูกตัวเองอะแม่ยังไม่สนใจเลยหนูถามจริงๆเหอะถ้าแค่ลูกเพื่อนอะนะคงไม่ต้องอวยกันขนาดนี้ก็ได้
หยดก็โตพอที่จะเข้าใจอะไรได้แล้ว แม่มีเรื่องที่เก็บเป็นความลับมานานจะเล่าให้หยดฟัง ตั้งแต่พ่อหยดเสียไปนี่มันกระทันหันจนฉันทำอะไรไม่ถูกเลย ฉันเองก็ไม่มีความรู้เรื่องงานที่บริษัทสักเท่าไหร่ กิจการก็แย่ลงทุกเดือนทุกเดือน
ใจเย็นๆนะ มันไม่เกินความสามารถของเธอหรอก
ลูกค้าก็มายกเลิกออเดอร์ล็อตใหญ่เพราะสินค้าไม่ได้มาตรฐานอีก ตอนนี้ฉันไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาผ่อนแบงค์แล้ว คราวนี้ฉันต้องล้มละลายแน่ๆเลย ยายหยดก็ยังเรียนอยู่เมืองนอก ถ้ายายหยดรู้เข้าคงไม่ยอมเรียนต่อจนจบ ฉันจะทำไงดีล่ะพา
เอาแบบนี้สิ ฉันขอซื้อหุ้นบริษัทเธอครึ่งหนึ่ง แต่เธอมีสิทธิ์บริหารเหมือนเดิมนะ แค่นี้มันก็คงพอช่วยเธอได้บ้าง แต่ที่เหลือเธอต้องช่วยตัวเองนะ
จริงเหรอพา ฉันขอบใจเธอมากเลยนะ ฉันจะไม่ลืมบุญคุณเธอในครั้งนี้เลย
แต่ฉันมีข้อแม้ข้อหนึ่งนะ ต้องรับนายกิจลูกชายฉันเข้าเป็นพนักงาน โดยที่ไม่ต้องบอกให้ใครรู้ว่าเรารู้จักกัน ฉันอยากให้เขาค่อยๆเรียนรู้งาน จะได้ไปบริหารบริษัทของตัวเอง
จริงเหรอคะแม่ ทำไมแม่ไม่บอกหนูก่อนน่ะ
ก็แม่กลัวว่าหยดจะไม่ยอมอยู่เรียนต่อให้จบนะสิ แล้วแม่เองก็อยากตอบแทนบุญคุณเพื่อนเหมือนกัน โดยเฉพาะตะกิดก็เป็นคนดี ทำงานก็เก่ง มีสัมมาคารวะ แม่ก็เลยอยากให้ลูกทั้งสองลองคบกันดู
จริงๆ หนูก็ไม่ได้รังเกียจเขาหรอกนะคะแม่ หนูคิดว่าเขาเป็นพนักงานคนหนึ่งและอยากจะจับคนรวยๆ กลายเป็นว่าเราเองที่ต้องพึ่งเขา นึกๆแล้วก็รู้สึกละอายใจเหมือนกันนะคะแม่
คิดได้ก็ยังไม่สายไปหรอกลูก แม่ว่ารีบไปขอโทษเขาซะ กิจเขาน่าจะเข้าใจ
ค่ะแม่
จะมาหาเรื่องอะไรอีก หลบไป ฉันจะไปทำงาน
ใครว่าจะมาหาเรื่อง มากับฉันหน่อย ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
ปล่อยฉันนะ ถึงเธอจะเป็นลูกเพื่อนแม่ ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะรังแกอะไรฉันก็ได้
วันนี้ฉันจำมือคลิปบัญชีที่เธอเอาน้ำสาดฉันเมื่อวันก่อน
นี่ อย่านะ วันนี้เป็นไงเป็นกัน ฉันขอสู้ตาย
ทำเป็นเก่ง วันนี้ทำไมไม่ขู่จะไล่ฉันออกอีกล่ะ
ฉันรู้ความจริงหมดแล้วนะ ว่าแม่เธอเป็นผู้มีพระคุณกับบริษัทนี้ แถมยังถือหุ้นอีกครึ่งหนึ่งอีก เธอเองก็คงมีสิทธิ์เท่าๆกันกับฉัน
แล้วยังไง จะขอซื้อหุ้นคืนไหมล่ะเดี๋ยวฉันบอกแม่ให้
ฟังก่อนสิ ฉันแค่อยากจะขอโทษอะที่เคยว่าเธอว่าอยากรวยทางลัด คิดจะมาตีสนิทกับฉัน
เรื่องแค่เนี้ยฉันไม่เก็บออกมาใส่ใจหรอก เพราะฉันไม่ได้คิดอะไรกับเธออยู่แล้ว
งั้นก็หายโกรธฉันแล้วสินะ เรากลับมาเป็นเพื่อนกันเถอะ ฉันสัญญาว่าฉันจะทำตัวให้ดีขึ้น
หยด ฉันไม่ควรเจ็บแล้วจำนะ และฉันก็ไม่เคยลืมในสิ่งที่เธอเคยดูถูกฉันไว้ เรารู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียน จนตอนนี้นิสัยที่ชอบดูถูกคนอื่นของเธอก็ยังไม่เปลี่ยน ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเธอจะเปลี่ยนตัวเองได้เร็วขนาดนี้
ฉันก็ไม่ได้ขอร้องให้เธอเชื่อตอนนี้ซะหน่อย ยังไงเธอก็ต้องทำงานอยู่ที่บริษัทฉัน ดูกันไปนานๆก็ได้นี่
ฉันไม่คิดจะอยู่บริษัทนี้ไปจนตายหรอกนะ แล้วก็อีกอย่างแม่ฉันกำลังจะเปิดบริษัทในเร็วๆนี้ ฉันต้องออกไปบริหารบริษัทของฉันเอง ที่สำคัญฉันก็ไม่ชอบผู้หญิงอวดดีแบบเธอ ต่อให้ดูกันไปนานๆ มันก็คงไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ต่อไปนี้เราจะคุยกันแค่เรื่องงานก็พอ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่ามาข้องเกี่ยวกันเลยดีกว่า